ค่ะในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะบริษัทเอกชนส่วนใหญ่ค่ะก็กำลังสาละวนนะคะในเรื่องของการที่จะประเมินผลงานของพนักงานที่อยู่ในบริษัทของตัวเองนะคะเพราะว่าประเมินไปเพื่ออะไรนะคะหลักสำคัญนั่นก็คือเรื่องของการที่จะพิจารณาว่าเงินเดือนนะคะในปีงบประมาณการเงินถัดๆไปนั้นเนี่ยจะต้องมีการปรับเพิ่มให้กับพนักงานหรือไม่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะต้องมีการปรับเพิ่มนะคะและก็รวมไปถึงเรื่องของการที่จะวัดว่าโบนัสในปีนั้นๆเนี่ยนะคะพนักงานแต่ละท่านจะได้โบนัสกันไปกี่เดือนแหมเราพูดกันไปเป็นเดือนเลยนะคะทั้งๆที่บางบริษัทเนี่ยอาจจะให้เป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์นะคะบางบริษัทก็อาจจะไม่ถึงเดือน แต่ว่าสิ่งที่จะมาเป็นดัชนีชี้วัดนะคะว่าพนักงานแต่ละคนนั้นมีความสามารถหรือว่ามี ความประพฤติอย่างไรที่สมควรจะได้รับการปรับฐานเงินเดือน หรือควรที่จะได้รับเรื่องของโบนัสมากน้อยแค่ไหนนั้นเนี่ยต้องมาคุยกันค่ะกับท่านนี้เลยนะคะคุณอภิวุฒิพิมลแสงสุริยาค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารและก็พัฒนาบุคลากรรวมไปถึงท่านยังเป็นกรรมการบริหารบริษัทออคิดสริงช็อตจำกัดด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณอภิวุฒิค่ะ
สวัสดีครับคุณเกม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวอแวร์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ค่ะช่วงปลายปีนี้ส่วนใหญ่พนักงานก็จะปฏิบัติตัวดี
แหม่
active เป็นพิเศษ
มากๆ <laughs> มาทำงานเร็วอะไร
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะเรามา
เพราะว่ามันเป็นช่วง ฤดูกาลของการ
ค่ะ
ปรับเงินเดือนจ่ายโบนัส
ค่ะ
คืออาจจะไม่100%ทุกๆบริษัทมีช่วงเวลาเหมือนกันนะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผมคิดว่า 8-90% ขององค์กรส่วนใหญ่ก็จะปิดบัญชีตามรอบปีปฏิทิน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงปลายปีนี้ถ้าไปหยิบหนังสือพิมพ์มาอ่านไปดูข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับการบริหารจัดการก็จะพบว่าเขาพูดถึงว่า
ค่ะ
ปีนี้เงินเดือนจะขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
ตลาดจะจ่ายโบนัสประมาณเท่าไหร่งั้นวันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันเพิ่มเติม
น่าสนใจ
ค่ะ
นะครับ
มากๆเลยค่ะ
แต่ว่าก่อนจะพูดถึงเรื่องเงินเดือนโบนัสเนี่ยก็ต้องพูดถึงการประเมินผลก่อนเพราะว่าการประเมินผลเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการจ่ายเงินเดือนและโบนัสถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะถ้าสมมุติว่าเราประเมินผลเสร็จเรียบร้อยผลการประเมินในที่สุดก็จะไปจ่ายว่าอันนี้คุณวอลแวร์ขึ้นเงินเดือนเท่าไหร่คุณเกมจะได้โบนัสเท่าไหร่ฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเราพูดถึงการประเมินผลงานเนี่ย ก็อยากจะบอกนิดหน่อยว่าเวลาเราประเมินผลเนี่ยต้องคิดว่าการประเมินผลงานมันเป็นปลายทางละ
ค่ะ
ค่ะ
สมมติผมทำงานกับคุณเกมมาปีหนึ่งเนี่ยเราประเมินผลงานวันเนี้ย
อืม ค่ะ
มันคือสุดท้ายปลายทางเพราะนั้นโอกาสที่จะไปปรับแก้ระหว่างทางที่ผ่านมามันอาจจะน้อยละก็ถือว่ามันเป็นจุดสิ้นสุดเพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าระหว่างทางเราคุยกันมาดีเนี่ย
ค่ะ
อืม
ปลายทางเราไม่น่ามีปัญหา
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาส่วนใหญ่ขององค์กรส่วนใหญ่ก็คือระหว่างทางเราไม่เคยคุยกันเลย
ค่ะ
ปลายทางผมมาประเมินคุณเกมคุณแวร์เนี่ยว่าแบบดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีเซอร์ไพรส์ถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ปลายทางเนี่ยต้องถือว่าเป็นจุดสุดท้าย
ค่ะ
หากวันนี้เราประเมินผลแล้วเข้าใจไม่ตรงกันมีความผิดใจกัน มันเป็นตัวชี้วัดว่าระหว่างทางเราไม่ได้คุยกันมาเป็นอย่างดี
อืม
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามก็ควรต้องมีการประเมินผล
ค่ะ
เวลาเราประเมินผลเนี่ย ต้องเข้าใจว่ามีเหตุผล2อย่างในการประเมิน อย่างแรกก็คือเราประเมินผลงานที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมครับอย่างที่2ก็คือเราประเมินเพื่อที่จะพัฒนาเขาให้ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นเวลาเราประเมินผลนี่อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องเงิน
อืม
เพราะถ้าคิดเรื่องเงินเนี่ยมันจะทำให้เรามีอคติบางอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าผมรู้สึกว่าคุณแวร์มีเงินเยอะละได้เงินเดือนเยอะละ ถึงแม้คุณทำงานดีนะ ผมก็รู้สึกว่าถ้าผมประเมินให้คุณดีเนี่ย ไงคุณก็ขึ้นเงินเดือนไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณติด
อืม
ค่ะ
กระบอกติด
ขอบละ
เพดานใช่ไหม
เพดาน
ค่ะ
งั้น
ค่ะ
ผมก็จะมีอคติบางอย่างในการประเมินผล
ค่ะ
ค่ะ
ในทางกลับกันหากผมรู้สึกว่าคุณเกมมีเงินเดือนน้อยเมื่อเทียบกับคนอื่น
น้อยอืม ค่ะ
งั้นผมก็จะเข้าใจว่าถ้าผมประเมินผลให้คุณดีเดี๋ยวคุณก็จะได้ขึ้นเงินเดือนดี
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผิดวัตถุประสงค์เราต้องแยกเงินเดือนกับการประเมินผลออกไปจากกันก่อนคือการประเมินผลส่วนหนึ่งเอาไปขึ้นเงินเดือนถูก
อืม อืม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราในใจเราคิดอย่างเดียวว่าการประเมินผลคือการขึ้นเงินเดือนเนี่ยมันจะผิดละเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาประเมินคิดว่าเราประเมินผลงานที่ผ่านมา
ค่ะ
บวกเรากำลังมองหาจุดที่จะพัฒนาเขา
ค่ะ
ส่วนไอ้เงินเดือนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
ประเมินผล พอประเมินผลเนี่ย เวลาประเมินผลควรมีการกำหนดเกรดนะครับเหมือนเราสอบเนี่ยเพราะฉะนั้นจบปลายทางปุ๊บควรมีการบอกว่า
ค่ะ สอบค่ะ
ได้เท่าไหร่ถูกไหม
ค่ะ
มันไม่ใช่บอกว่าคุณแวร์มีอย่าง3อย่างดี2อย่างควรปรับปรุงไม่พอ3อย่างดี2อย่างควรปรับปรุงจบแล้วได้เกรดเท่าไหร่เงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
สำคัญเพราะฉะนั้นเราควรกำหนดเกรดก่อนไม่ว่าจะเป็น
อืม
A B C 1 2 3 4 5 อะไรก็ได้แต่ควรมีเกรดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ในการประเมินผลนะปลายปีก็จะมีการประเมินผลนะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ลูกน้องประเมินตัวเองมาก่อน อัน
ค่ะ
อืม
นั้นจะดีถูกไหมครับสมมุติเราทำงานด้วยกันนะ
ค่ะ ค่ะ
หากผมจะประเมินผลคุณเกมเนี่ยผมควรให้คุณเกมประเมินตัวเองมาก่อน
อืม
จริงป่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมจะได้รู้ว่าคุณเกมคิดยังไง
ค่ะ
แล้วลูกน้องส่วนใหญ่ก็จะประเมินผลตัวเองดีกว่าหัวหน้าประเมิน <laughs> ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจถูก
ค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
แล้วใช่
ค่ะ
ทำไมมันเป็นเช่นนั้นมันก็มีเหตุผล
ค่ะ
คือลูกน้องส่วนใหญ่เนี่ยจะประเมินผลตัวเองจากความพยายามที่ใส่ลงไป
อืม
ค่ะ
เช่นก็จะรู้สึกว่าปีนี้เหนื่อยหนัก งานก็ยากคนก็น้อย
ค่ะ
ค่ะ
งั้นก็จะรู้สึกว่าเราใช้ความพยายามเยอะแต่เวลาหัวหน้าประเมินผลเราเนี่ยหัวหน้าประเมินผลจากผลลัพธ์ที่ออกมา
ค่ะ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น ไม่เป็นไรจะประเมินไม่ตรงกันก็ได้แต่อย่างน้อยเราควรรู้ก่อนว่าเขามองตัวเองยังไงเพราะนั้น
อืม
ค่ะ
ให้ลูกน้องประเมินมาก่อน
ค่ะ
จะเสร็จแล้วเราประเมินแล้วเราค่อยมานั่งคุยกัน
อืมค่ะ
แล้วก็สุดท้ายสำคัญที่สุดเลย เวลาประเมินผลเนี่ยเราต้องประเมินทั้งผลงานและพฤติกรรมของคนซึ่ง
ค่ะ
อืม
อีกสักครู่เดี๋ยวผมมีสไลด์ฉายให้ดูนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับว่าเวลาเราประเมินผลทำไมเราจึงควรต้องประเมินผลงานและประเมินทัศนคติพฤติกรรมงั้นขอสไลด์แผ่นแรกนะครับและเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะ
ค่ะนะคะ ค่ะเป็น อันนี้
ค่ะ
ครับนี่
เลยค่ะ
ถ้าลองสังเกตดูก็จะพบว่า แกนหนึ่งเนี่ยมันเป็นผลงาน
ค่ะแนวตั้ง
มันก็จะใช่แนวตั้งเป็นผลงาน
ค่ะ
มันก็จะมีคนบางคนผลงานดี
อา
และคนบางคนผลงานไม่ดีถูกไหมครับ
ไม่ดีค่ะ
แต่ว่าผลงานอย่างเดียวยังไม่น่าเป็นตัวตัดสินในการประเมินผล
ค่ะ
อืม
อีกแกนหนึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย คือแนวนอน
ค่ะ
ค่ะ
ทัศนคติพฤติกรรมวิธีการบางอย่างดีไหม
อืม
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นหากเราเอาสองแกนมาตัดกันเนี่ย เราก็จะพบว่าคนที่เราอยากได้เขาควรได้เกรด
ค่ะ
A ก็คือคนมุมขวาด้านบนถูกไหม
ค่ะ
อา
ผลงานดี
แล้วก็พฤติกรรม
ทัศนคติดีพฤติกรรมดี
ดีด้วย
อันนี้สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
ค่ะ
คนที่ได้ผลงานแย่เลยก็คือมุมซ้ายล่าง
ค่ะ
คือผลงานก็แย่ทัศนคติก็
ตัวดี
ก็แย่
เลว
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ย
<laughs> คือตัวภาษาอังกฤษอาจจะเป็นตัว
งั้น
D แต่ ว่า
D dog D dog D dog D dog
มันไม่ดีค่ะ
D dog
ไม่ใช่ D ภาษาไทย D dog ถ้าชีวิตคนเรามันมีแค่ขาวกับดำคือมี A กับ D ก็จบไม่ยาก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ปัญหาคือในองค์กรทุกๆองค์กรมันมีคนที่เป็น ผลงานดี
ค่ะ
ทัศนคติไม่ดีคิดว่ามีไหม
มี
ก็มี
มีเนาะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมเช่นผลงานดีเลยทุกวันนั่งด่าองค์กร
ค่ะ
เออ
หรือว่าผลงานดีทุกวันมาทำงานสายไม่เคยให้ความร่วมมือกับใครเลย แต่ผลงานดีมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งซ้ายบน
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ผลงานดีทัศนคติพฤติกรรมการกระทำไม่ค่อยดี
ค่ะ
อา
แล้วมันก็จะมีขวาล่าง
ค่ะ
มันก็จะมีคนบางคนดีทุกอย่าง
ดี
ค่ะ
ครับดีมาก
ดีนะใจบุญ
ถูกต้องใจบุญทัศนคติดีให้ความดีทุกอย่าง
ค่ะ
แต่ผลงาน
ยกเว้นงานที่ทำ
ค่ะ
มันงานที่ทำไม่ดี
ค่ะ
ค่ะ
งั้นคนสองคนเนี้ย เขาก็ไม่ควรได้ A นะ
ค่ะ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
งั้นถ้าเราตัดสินคนจากผลงานอย่างเดียว
ค่ะ
ก็แปลว่าเราไม่สนใจทัศนคติพฤติกรรมการกระทำเลย
อืม
ค่ะ
จริงไหมครับดังนั้นคนมุมซ้ายด้านบนเนี่ยเป็นคนที่มีผลงานดี
ค่ะ
ค่ะ
แต่พฤติกรรมทัศนคติการกระทำวิธีการไม่ค่อยดี
อืม
ค่ะ
งั้นเขาไม่ควรได้ A
ค่ะ
เขาไม่ได้ B ได้ C ก็ได้อะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ควรได้
ค่ะ
A เพราะถ้าเราให้ A เท่ากัน
ค่ะ
คนที่อยู่มุมขวาบนจะไม่ happy
อื
ค่ะ
จริงไหม
ม
เพราะผมจะรู้สึกว่าผมพยายามทำผลงานให้ดีและพยายามเป็นคนดีด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แต่เพื่อนผมมันผลงานดีแต่มันทัศนคติไม่ดีทุกวันมันก็ด่าองค์กรไม่เห็นต้องมาทำงานเช้ามันก็ยังได้ผลงานเท่าผมเลยถูก
เออ ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาประเมินผลเนี่ย
อืม
ต้องมองทั้งสองอย่าง
ค่ะ
คือดูผลงานด้วยดูวิธีการทัศนคติพฤติกรรมด้วยเพียงแต่วิธีการทัศนคติพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่วัดได้ยากกว่า
ค่ะ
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 แต่อย่างน้อยควรต้องประเมินทั้งสองอย่างนะ
อืม
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าถ้าเราจะขึ้นเงินเดือนงั้นเริ่มต้นจากการประเมินผลก่อน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และในส่วนของเรื่องของการประเมินต่างๆก็อาจจะมีบ้างนะคะที่ ตัวพนักงานเองอาจจะรู้สึกว่าแล้วถ้าเกิดว่าหัวหน้าเขารู้สึกไม่ดีกับเราล่ะมันอยู่ที่ทัศนคติของหัวหน้าด้วยหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่ก็ต้องยอมรับว่าในโลกนี้ความยุติธรรมคงไม่มี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่า ถ้าเขาประเมินเราในสิ่งสมมติถ้าเขามีอคติกับเรา
อืม
ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะถามเขาว่าตัวอย่างเช่นอะไร
อืมค่ะ
ถูกไหมครับเพราะผลงานคงไม่ต้องมาสู้กันเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ผลงานมันมีตัวเลขชัดเจนอยู่แล้วทำได้ทำไม่ได้แต่ถ้าหัวหน้ามาบอกเราเรื่องพฤติกรรมทัศนคติบางอย่างหากเขามีอคติกับเรา
ค่ะ
งั้นผมก็ว่าเป็นสิทธิของเราที่เราจะถามหาตัวอย่าง
อืม
ว่า
ค่ะ
อันนี้พี่ยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงสิครับเช่นอะไรแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมคิดว่าสุดท้ายก็ต้องยอมรับความจริงว่าเขาก็เป็นคนประเมินผลเรา
ค่ะ อืม
อืมค่ะ
เขาก็เป็นนายเรา
นะครับ ก็ประมาณนั้น
นะคะค่ะนะคะ
โลกอาจจะไม่ยุติธรรมเสมอไป
อืมนะคะเอาละค่ะก็นี่ก็เป็นคร่าวๆเป็นเบื้องต้นนะคะว่าการประเมินผลของพนักงานนี่นะ
ค่ะ
ครับ
คะไม่ใช่แค่ผลงานอย่างเดียวเรื่องของทัศนคติเรื่องของพฤติกรรมนะคะก็ควรที่จะนำมาใช้นะคะในการเป็นดัชนีชี้วัดเรื่องของผลงานของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่งประเด็นปัญหาอย่างที่เมื่อสักครู่คุณณัฐรินทร์ก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าเอ๊ะเรื่องทัศนคติของเจ้านายนะคะในการประเมินผลนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาของการประเมินผลหรือไม่หรือว่ายังมีปัญหาอื่นๆหรือเปล่าในการที่จะนำมาประเมินผลปัญหาส่วนใหญ่คืออะไรกันบ้าง
ได้ครับเอาครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราคงได้กลับมาคุยกัน
เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปพักกันครู่เดียวค่ะ
ค่ะเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะถึงเรื่องของการประเมินเงินเดือนหรือว่าโบนัสของพนักงานนะคะเมื่อสักครู่นี้เราเห็นว่าเป็นกราฟง่ายๆดูเหมือนจะง่ายในการประเมินผลนะคะสำหรับนายจ้างแต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะยังมีปัญหาบางอย่างนะคะที่ซุกซ่อนอยู่ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญในการประเมินผลส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาในเรื่องอะไรบ้างนะคะเรายังคงพูดคุยอยู่กับคุณอภิวุฒิต่อค่ะเรื่องของปัญหาในการประเมินผลส่วนใหญ่ที่เรามักจะเจอกันจะเป็นเรื่องของอะไรบ้างคะ
ครับสองสามอย่างอย่างแรกก็คือหัวหน้าหลายคนไม่เคยประเมินผลลูกน้องเลย
ค่ะ
ก็ไม่รู้ขึ้นเงินเดือนได้ไงเหมือนกัน
เออนั่น
ค่ะ
ครับก็เอา
น่ะสิ
อาศัยดูลูกแก้วมั้ง
ค่ะ
เพราะผม
นั่งทางใน
ปัญหาแรกก็คือไม่มีการประเมินครับ
ค่ะ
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 ปัญหาที่สองก็คือหัวหน้าบางคนก็ขี้ลืม
ค่ะ
อืม
ก็แปลว่าจำไม่ได้เลยก
ค่ะ
็จำได้แค่
ค่ะ
2-3 เดือนย้อนหลังแค่นั้นเอง
เลยช่วงสุดท้าย
ค่ะ
ใช่เพราะนั้นปัญหาบางส่วนก็คือพนักงานทำดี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 มา
อืม
7-8 เดือนแรกลืม
เออ โอ้โห
ค่ะ
จำได้ไอ้ความผิด 2-3 เดือนเนี่ยก็เลยเน่าไป
ค่ะ
ค่ะ
หรือบางอันอาจจะตรงกันข้ามเลยคือจำฝังใจเลย
ค่ะ
ค่ะ
คือทำผิดมาเมื่อ3 ปีที่แล้วพี่ก็ยังจำได้อยู่
ค่ะ
แล้วก็จะจำเรื่องเดิมนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาอย่างกับมี3อย่างแค่นั้นครับ1ไม่ประเมิน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
2จำไม่ได้
ขี้ลืม
3 ฝังใจ
อืม
นี่ผมว่าปัญหาส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ค่ะนะคะก็หวังว่าพนักงานในองค์กรต่างๆคงจะไม่เจอแบบนี้ก็แล้วกัน
ครับ หวังว่า
<laughs> หวังว่าจะไม่เจอแบบนี้นะคะทีนี้เราลองมาดูกันบ้างค่ะว่าเทรนด์ของตลาดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการปรับค่าจ้างเรื่องของการให้โบนัสหรือว่าเงินเดือนเป็นยังไงบ้างตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปดูตลาดในภาพรวมจากภาวะเศรษฐกิจนะคะคุณอภิวุฒิเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ300
ครับ
บาทหรือว่าเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะเจอน้ำท่วมมาตลาดแรงงานของเรานั้นเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องของมนุษย์เงินเดือนเรทอัตราการเพิ่มขึ้นเป็นยังไงบ้างคะ
โอเค คือเวลาเราจะปรับเงินเดือนขึ้นแต่ละปีนอกจากดูผลงานพนักงานดูพฤติกรรมของเขาแล้วก็ต้องเหลือบไปดูตลาดบ้างเหมือนเวลาเราจะซื้อขายของเวลาเราจ้างพนักงานก็เหมือนกับเรา
อืม อืม ค่ะ
จ้างพนักงานมาอยู่เราก็อยู่ภายใต้การแข่งขันเพราะนั้นต้องดูบ้างว่าตลาดเนี่ยเขาให้กันเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตลาดเขาให้กันเท่าไหร่ไม่ได้แปลว่าเราไปให้เหมือนเขานะแต่อย่างน้อยควรรู้ทุกๆปีเนี่ยมันก็จะมีการสำรวจนะครับวิธีการสำรวจก็เขาก็จะไปถามบริษัทพวกนี้ว่า
ค่ะ
คุณตั้งใจจะขึ้นเงินเดือนปีนี้กี่เปอร์เซ็นต์คุณตั้งใจจะจ่ายโบนัสให้พนักงานสักกี่เดือนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นวันนี้มีกราฟมาสัก 3-4 กราฟให้ดูนะครับ
อา
ค่ะ
จริงๆข้อมูลนี้มีอยู่ทั่วไปถ้าท่านผู้ชมอยากจะไปหาดูก็ไปหาเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่า
ค่ะ
กราฟอันเดี๋ยวขอกราฟที่2ขึ้นก็แล้วกันนะครับคือ
ค่ะงบประมาณการขึ้นค่าจ้างอันนี้เลย
ถูกต้องครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่า
ค่ะ
อันนี้เป็นผลการสำรวจของ สมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยหรือว่า TMA นะครับเขา
ค่ะ
ค่ะ
สำรวจมาประมาณสัก 80 บริษัทในประเทศไทย
ค่ะ
ถ้าดูมุมขวาสุดเนี่ยก็จะพบว่า ทางด้านขวาเนี่ย เป็น ค่าเฉลี่ยนะครับของการ
ค่ะ
อืม
ขึ้นเงินเดือนนะครับเพราะฉะนั้นจะพบว่า
ค่ะ
6.2% เห็น
ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าดูขวาสุดนะแต่ว่าดูแต่ละเส้นแต่ละเส้นแต่ละเส้นเนี่ย
อา
ค่ะ
แต่ละเส้นนี้มันเป็นธุรกิจเป็นประเภทอุตสาหกรรมเช่นอันแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อ๋อค่ะ
automotive ก็คือเป็นพวกอุตสาหกรรมรถยนต์
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นต้นนะครับแต่ว่าหากเราเอาตัวเลขง่ายๆเลยว่าปีนี้ธุรกิจโดยรวมน่าจะขึ้นค่าจ้างประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเอาผลสำรวจของ
ค่ะ ค่ะ
TMA ก็จะประมาณ 6.2% งั้น
ค่ะ
อืม
ขออนุญาตอีกกราฟหนึ่งเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
เอามาเปรียบเทียบให้ดูอีกสักองค์กรหนึ่งกราฟที่3ครับผม
ค่ะเป็นแนวโน้มการปรับอัตราเงินเดือนรายภาคธุรกิจ
ถูกต้องอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเพราะนั้น
นะคะ ค่ะ
กราฟที่3เนี่ยก็จะเป็นอีกองค์กรหนึ่งละนะครับที่เป็นองค์กรของ
ค่ะ
ต่างประเทศ
ค่ะ
ชื่อ Hay Group เขาก็จะทำการสำรวจเหมือนกันนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็สำรวจในเมืองไทย
ค่ะ อามาแล้วนะคะ
นะครับอันนี้ตัวอาจจะเล็กนึงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าดูเนี่ยกราฟรวมเนี่ยมันจะอยู่ทางซ้ายมืออันนี้มันจะไปอยู่ทางซ้ายมือนะ
ค่ะ
ครับเพราะนั้นถ้าดูตัวเลขเล็กๆด้านล่างเนี่ยจะพบว่าปี
อืม
2556 เห็นไหมครับตัวเลข
ค่ะ
ค่ะ
เล็กๆถ้าดูกราฟซ้ายมือสุดก็จะเป็นแท่งสีเขียว
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะพบว่าเขาพบว่าการปรับค่าจ้างเพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.35%
ค่ะ
อืม
ถูกต้องไหมครับนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้น หากเอา2อันมาดูรวมกัน2องค์กรสำรวจองค์กรต่างๆ
ค่ะ
อืม
ต่างกันนะครับ
ค่ะ
ก็จะพบว่าการปรับเงินเดือนปีนี้อยู่ที่ประมาณ
อา 6จุด
6.2 ถึง
ถึง6.3
ใกล้เคียง
6.3
ค่ะ
กัน
ใกล้เคียงกันมากเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าปีนี้ตลาดจะปรับค่าจ้างประมาณเท่าไหร่คำตอบคือประมาณ
อืมค่ะ
6% กว่าๆครับ 6.2 6.3 แถวๆนี้
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
6% กว่าๆก็เป็นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
งั้นสมมติองค์กรเราอยากจะรู้ว่าปีนี้เราจะปรับให้พนักงานเท่าไหร่ เราก็ดูตลาดก่อนว่านี่ตลาดเขาปรับ 6.2 6.3
ค่ะ
อืม
ถ้าเราไหวเราก็ปรับตามตลาด ถ้าเราไม่ไหวเราก็คงมีเหตุผล ถ้าเราทำได้ดีกว่าตลาดเราก็ปรับมากกว่าไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่อย่างเรารู้ว่าตลาดปรับเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับอันนี้เป็นเรื่องของค่าจ้าง
ค่าจ้างอ่ะ
ค่ะ
คราวนี้
ต่อไปอีกหนึ่งตัว
ถัดไปครับโบนัส
ค่ะ
โบนัสแหมอันนี้ก็อยากได้ <chuckles> ค่ะ
โบนัส ค่าจ้างกับโบนัสเนี่ย มันมีวัตถุประสงค์ในการจ่ายไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ค่าจ้างเนี่ยมันตอบแทนความสำเร็จระยะยาว แปลว่าถ้าพนักงานทำงานดี
ค่ะ
มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นอย่างนั้นให้โบนัสให้เงินเดือนเพิ่มขึ้นถูกต้อง
ค่ะ ให้ค่าจ้างค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นความสำเร็จระยะสั้น เช่นเผอิญปีนี้เราไปสร้างยอดขายได้มากขึ้น
อืม
อันนี้
ค่ะ
ค่ะ
เราให้เป็นโบนัส เพราะฉะนั้นโบนัสตอบแทนความสำเร็จระยะสั้น
ค่ะ
ค่ะ
ครับ เงินเดือนตอบแทนความสำเร็จระยะยาวนะครับ เพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาเราพูดถึงโบนัสเขาก็ทำเหมือนกันก็คือไปทำการสำรวจมาว่า
ค่ะ
อ้าวปีนี้คิดว่าจะขึ้นจ่ายโบนัสประมาณเท่าไหร่ฮะกราฟนี้ดูขวามือสุดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ แท่งสีส้มๆ
ค่ะ
ก็จะพบว่าจ่ายอยู่ที่ประมาณ 2.6 ใช่ไหมครับ ได้เท่าไหร่นะครับ
ค่ะสองจุดประมาณ2.9
ค่ะ
2.9 ครับประมาณ
2.9ค่ะ
ค่ะ
2 เพราะนั้นกราฟสีส้มๆก็ประมาณ 2.9 นะครับ
ค่ะ
นี้ลองอีกกราฟหนึ่งขึ้นมา
อืม
PowerPoint อีกอันหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นอีกองค์กรหนึ่งสำรวจเรื่องโบนัสเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
K Group นะคะ
นะครับ อีกรูปหนึ่งก็จะพบว่า
ค่ะ
ถ้าดูโบนัสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะพบว่าปีนี้ ดูอันนี้ภาพนี้ดูซ้ายมือ
ซ้ายสุด
ค่ะ
ครับ แล้วก็ช่องสีเส้นสีเขียวๆ
หน้า แท่งสีเขียว
ค่ะ
ครับก็จะเป็น
นะคะ
2.8 นะครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
ดังนั้นหากเอา2สถาบันที่เข้าไปสำรวจมาดู
อ้อ
ค่ะ
ใกล้กันอีกแล้ว
ก็จะพบว่าใกล้กันมาก
ค่ะ
ค่ะ
2.8 2.9 เดือน
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นแปลว่าอะไร แปลว่า ตอนนี้ตลาดคาดว่า โบนัสปีนี้โดยเฉลี่ยน่าจะจ่ายอยู่ที่ 2.8 ถึง 2.9 เดือน
ค่ะ
อย่างนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าตอนนี้ตลาดเขาจ่ายเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ
อืม
6.2 6.3
ค่ะ
ค่ะ
และโบนัสประมาณ 2.8 2.9 เดือนนะครับเพราะนั้นเวลาที่เราจะจ่ายโบนัสเราจะขึ้นเงินเดือนอย่างน้อยเราก็มีไอเดีย
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
นะครับว่าตลาดเขาเป็นยังไงชาวโลกเขาเป็นยังไง
ค่ะ
เราจะได้ไม่ดูแต่ตัวเราอย่างเดียวเพราะว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องแข่งขัน
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่เปิดเผยโดยทั่วไปนายจ้างก็เห็นลูกจ้างก็เห็นถูกไหม
อืม
ค่ะ
ครับเพราะนั้นหากเราในฐานะผู้บริหารหัวหน้าหรือว่าพนักงานแล้วแต่เราก็ควรมีความรู้เรื่องนี้เพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมนอกจากจะเป็นเรื่องผลสำรวจแล้วยังมีตรงส่วนไหนบ้างไหมคะที่เราก็ลืมไม่ได้เหมือนกันที่จะนำมาใช้ประเมินผลน่ะค่ะ
นะคะ
ครับงั้นสุดท้ายก็คือว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถึงแม้เราจะรู้ว่าตลาดจ่ายเท่าไหร่
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าเราต้องจ่ายตามตลาดเสมอไป
ต้อง และไม่จำเป็นว่าพนักงานจะต้องได้เท่านั้นเสมอไป
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นองค์กรส่วนใหญ่ใช้ปัจจัยอะไรบ้างในการขึ้นเงินเดือนและจ่ายโบนัสนะครับ
อืม ค่ะ
ปัจจัยแรกสุดก็คือความสามารถในการจ่ายของบริษัทหรือองค์กร
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าตลาดเขาจ่าย 2 เดือน 3 เดือน แต่องค์กรเราขาดทุนเราคงจ่ายไม่ได้
ค่ะ
ถูกต้องอืม
ถูกต้องไหมครับ ในทางกลับกันหากตลาดเขาจ่าย 2.9 เดือน องค์กรเรากำไรมหาศาลเราก็อาจจะจ่ายได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นอันที่
ได้มากกว่านั้นอืม
1 ขึ้นอยู่กับความสามารถในการจ่ายขององค์กร
ค่ะ
ค่ะ
อันที่ 2 ขึ้นอยู่กับผลงานของ พนักงานด้วย
อืม
ค่ะ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการให้โบนัสเท่ากันทุกคนไม่ดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ บางคนจะคิดว่าการให้โบนัสเท่ากันทุกคนเป็นการรักษา ทีมเวิร์ก
ค่ะ
แต่ผมว่าไม่ดีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าโบนัสควรตอบแทนความสำเร็จ ซึ่งเชื่อว่าความสำเร็จของแต่ละคนอาจไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่มันอาจจะมีบางส่วนที่เท่ากัน เช่นความสำเร็จของทีม
ค่ะ
และบางส่วนเป็นพนักงานเองนั้นไม่เป็นไร แต่ ไม่ควรจ่ายทุกคนเท่ากัน
ค่ะ
ตลอดไป อันนี้ไม่ดีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ดูความสามารถในการจ่ายขององค์กร ดูผลงานพนักงาน และสุดท้ายก็คือเหลือบไปดูตลาดว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ตลาดเขาจ่ายกันอยู่เท่าไหร่
ค่ะ
หากเราพิจารณา 3 ปัจจัยนี้ประกอบกัน ก็เชื่อว่าเราน่าจะสามารถอธิบายให้ทุกๆคนเข้าใจได้ว่าเหตุใดเราจึงจ่ายมากกว่าหรือน้อยกว่าตลาด
ค่ะเอาละ
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะคุณอภิวุฒิมีอะไรจะฝากในช่วงท้ายไปถึงทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างบ้างไหมคะ
โอเค ก็มีสิ่งเดียวครับ ก็คือว่าการให้เงินเดือนหรือการให้โบนัสเพิ่มขึ้น
ค่ะ
สิ่งสำคัญมากกว่าเงินเดือนหรือโบนัส คือการสื่อสารกัน
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าทำไมเขาถึงได้แค่นี้นะครับ
ค่ะ
เช่น
อืม
สมมติคุณเกมมีเงินเดือนน้อย ปีนี้ผมปรับให้มากขึ้น
ค่ะ
ทั้งๆที่ผลงานอาจไม่ค่อยดีนัก งั้นผมควรต้องบอกคุณเกมว่าเงินที่ผมให้คุณเพิ่มขึ้น ส่วนเท่าไหร่เป็นส่วนของผลงาน
ค่ะ
ค่ะ
และส่วนเท่าไหร่เป็นการปรับให้พิเศษ
ค่ะ
หากปีนี้ผมให้โบนัสคุณมากกว่าปีที่แล้ว ผมควรบอกคุณว่าเหตุใดผมจึงให้โบนัสคุณมากกว่าปีแล้ว เพราะนั้น
ค่ะ
การสื่อสารสำคัญ
ค่ะ
ค่ะ
การส่งซองเงินเดือนให้อย่างเดียว แล้วคุณไปเปิดดูเอาเองว่าคุณได้เท่าไหร่ โดยที่ไม่มีการอธิบายและพูดคุยอะไรเลย
ค่ะ
ไม่ดี
อืม
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นหากให้เงินเดือนให้โบนัสสื่อสารสำคัญที่สุด เหตุใดเขาจึงได้เท่านั้น
ค่ะ
อืมค่ะนั่นก็คือข้อแนะนำดีๆนะคะสำหรับการประเมินผลในการปรับขึ้นเงินเดือนแล้วก็โบนัสที่จะทำให้เราสามารถประเมินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นสำหรับหลายๆองค์กรด้วยกันนะคะในส่วนของนายจ้างนะคะก็ดูในเรื่องของพฤติกรรมของลูกจ้างด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรดูในเรื่องของตลาดภาพรวมว่าเขาจะให้กันอย่างไรซึ่งปีนี้นะคะก็มีการประเมินไปแล้วว่าเรื่องของการปรับขึ้นเงินเดือนก็จะอยู่ที่
นะครับ
6.2 ถึง 6.3 นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของโบนัสก็จะอยู่ที่ 2.8 ถึง 2.9 ด้วยกันนะคะ นอกจากนี้การสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าลูกจ้างนะคะที่รู้สึกว่า ตนเองอยากจะได้รับนะคะข้อที่เป็นจุดอ่อนของตนเองว่าเพราะเหตุใดทำไมถึงได้น้อยให้เข้าไปพูดคุยสื่อสารถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะคุณอภิวุฒิพิมลแสงสุริยาผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารและพัฒนาบุคลากรและเป็นกรรมการบริหารบริษัทออคิด Slingshot จำกัดค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเอาละค่ะมาปิดท้ายที่ข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆจากทางด้านของ The Emporium นะคะก็เชิญชวนคุณอภิวุฒิด้วยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเขาจะมีงานศิลปะค่ะที่นำเสนอในรูปแบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะเป็นรูปแบบของ3มิติหรือว่า
ครับ
3D นั่นเองค่ะโดยทางด้านของ The Emporium Shopping Complex นะคะเชิญชมงาน Emporium Mirage of the Earth นะคะก็จะตื่นตาตื่นใจค่ะกับ 8 ผลงานจิตรกรรมในรูปแบบของ3มิติ Street Art นะคะครั้งแรกในศูนย์การค้าใจกลางสุขุมวิทนะคะภายใต้แนวคิดความงดงามของธรรมชาตินั่นเองค่ะเพื่อเป็นการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชนไทยนะคะโดยงานดังกล่าวค่ะได้รับการสนับสนุนจากสายการบิน KLM Royal Dutch นะคะแล้วก็บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดโดยจะจัดแสดงค่ะระหว่างวันที่ 13 ไปจนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้นะคะณ The Emporium Shopping Complex ค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชมแต่อย่างใดนะคะก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะคะในการชมผลงานศิลปะสำหรับรูปแบบของ 3 มิตินะคะก็ไปรับชมกันได้นะคะที่ The Emporium นั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับช่วงเวลาเศรษฐกิจในวันนี้นะคะเราทั้ง3คนรวมถึงทีมงานต้องขอลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ